สวัสดีครับผมดร.ชัวครับวันนี้ผมมากับคำถามและคำตอบที่ว่าเมื่อ scroll เมาส์ของเรานะเสีย เราควรที่จะซ่อมหรือซื้อใหม่เสียจุดไหนซ่อมได้ไหมซ่อมยังไงสังเกตดูมันก็ลื่นเกินไปดูกัน เมาส์ตัวนี้ยี่ห้อ Fantech WGC 1V Norm นะฮะ ราคาค่าตัวของเมาส์ตัวนี้ก็ประมาณ200กว่าบาท200นิดๆนะฮะก็ไม่ถือว่าแพงมาก นะอยู่กับผมเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 นะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว3ปีนะครับงอแงวันนี้งอแงนะฮะ เลื่อน scroll เมาส์นี่ไม่ยอมทำงานนะผมก็อ้าวเจ๊งกันเหรอเนี่ยนะฮะ ก็ลองแกะดูนะครับว่ามันเสียจุดไหนนะ แผ่นกันลื่นด้านใต้นะเราแกะออกมาเราก็จะเจอน็อต4จุดนะครับน็อตทั้ง4จุดนี้ให้เราสังเกตชนิดของน็อตดีๆนะครับเป็นชนิดหัวแบนหรือว่าหัวแฉกนะถ้าหัวแบนก็ใช้ไขควงแบนไขออกถ้าหัวแฉกก็ใช้ไขควงแฉกไขออกแค่นี้นะครับ เมื่อไขออกทั้ง4จุดแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเมาส์นั้นจะมี2ส่วนส่วนล่างกับส่วนบนนะฮะนี่ ยกออกง่ายๆเลยนะครับเมื่อเราไขน็อตออกทั้ง4จุดแล้วมันก็จะยกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะ ให้เราโฟกัสที่ส่วนของลูกกลิ้ง scroll เมาส์นะนี่ นะเดี๋ยวซูมดูหน่อยนะครับเห็นไหม สังเกตดูว่าตัวแกนของลูกกลิ้งนั้นมันหลุดออกจากเซ็นเซอร์ไปเลย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ลูกกลิ้งเนี่ยมันจะมีแกนเสียบเข้าไปยังเซ็นเซอร์นะฮะ แต่ว่ามันหลุดเลยอย่างนี้เลยนะครับ นี่แหละคืออาการเสียของมันนะฮะ สาเหตุที่ scroll เมาส์เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วมันไม่ทำงานนะครับเนื่องจากว่า ลูกกลิ้งของมันน่ะนะครับ แกนของมันที่มันเสียบเข้าไปยังเซ็นเซอร์มันหักมันต้องหัก ถ้ามันไม่หักก็แสดงว่าเซ็นเซอร์เสียแค่นั้นนะ วิธีซ่อม ง่ายๆครับ ดันแกนลูกกลิ้งออก จากเซ็นเซอร์ก่อนนะดันออกก่อนนะครับใช้อะไรก็ได้นะฮะในคลิปเนี่ยผมก็มีคัตเตอร์ผมก็ใช้คัตเตอร์ปลายแหลมๆดันออก นะ แล้วก็ ใช้แหนบนะหรือว่าจะใช้มือจับก็ได้แหละนะครับจับหรือว่าคีบออกมานะ เนี่ยเซ็นเซอร์เห็นไหมมันก็จะมีแกนที่เชื่อมต่อกับลูกกลิ้งเสียบเข้าไปยังเซ็นเซอร์เพื่อรับค่าการเคลื่อนไหวนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้กาวร้อนหรือว่ากาวตาช้างก็ได้นะครับติดแกนเข้ากับลูกกลิ้งให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ประกอบ ใช้ก็จะใช้งานได้ตามปกตินะ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ